สวัสดีครับ พี่น้องสุขูสุคนนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งบริเวณรอบๆบ้านนะครับ นี่ก็คือ ทุ่งนานะครับ ที่อยู่หลังบ้านนะครับ บริเวณที่ บ้านพักอาศัยที่ผมอยู่นี่นะครับ มันเป็นทุ่งนานะครับ อันนี้เพิ่นเพิ่งจะ หว่านข้าวหยอดข้าวเมื่อวานนี่ครับ ส่วนนอกรั้วบ้านผมนะครับ นอกรั้วบ้านผมก็จะเป็น นี่ครับ ผมเอาผักขี้เหล็กมาปลูกไว้นะครับ ประมาณสี่ห้าต้นนี่แหละนะครับ ปลูกไว้ได้สามสี่เดือนนี้นะครับก็ใหญ่แล้วนะครับ พอเก็บแล้ว อันนี้คือหลังหลังบ้าน ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ฟักทองนะครับ ที่ผมเอามาปลูกไว้ สี่เม็ดนะครับ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ นี่ครับ เริ่มมีลูกแล้วนะครับ อันนี้ผสมเองนะครับ ผสมกะ เด็ดเอาเกสรดอกตัวผู้นี่นะครับ มามาทากับ เกสรดอกตัวเมียนะครับเนี่ย ดอกตัวเมียมันจะมีมีหน่วยหน่อยนะครับ ออกมาปุ๊บมันจะมีหน่วยหน่อยๆอย่างสี่นะครับเราก็เอามาผสม แล้วมันก็จะติดลูกขึ้นมาเป็นเป็นลูกใหญ่ขึ้นมาอย่างสี่นะครับ อันนี้ผสมได้สองมือแล้วครับ มันเลยใหญ่ขึ้นมา จริงๆแล้วมันจะเป็น ลูกน้อยๆนี่นะครับ หลายเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นั่น อันนี้ยังบ่ทันผสมครับ มืออื่นน่าจะผสมได้ครับนี่ อันนี้อันนี้มืออื่นน่าจะผสมได้นะครับ เดี๋ยวมือมือผสมแล้วผมจะ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดสนใจเบิ่งก็สามารถคลิกเข้ามาเบิ่งได้นะครับ ส่วนบริเวณ ตามรั้ว ก็จะมีผัก ตำลึงนะครับ อันนี้เป็น มะกอกนะครับ ยอดมะกอก กินกับลาบนะครับ ที่ผมเฮ็ดคลิปลาบปลานั่นนะครับ อยู่ในคลิป short นั่นก็คือ เก็บเอาอยู่นี่หมดเลยนะครับ พืชผักอยู่นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ บ่ได้ไปซื้อนะครับบ่ว่าจะเป็น ผักหอมใบเลื่อย ผักหอมเปรย์นะครับ แล้วก็ มะนาวจังซี่นะครับข่า สะระแหน่นะครับ เอาอยู่นี่หมดนะครับ อันนี้เป็น ผักขานะครับ หรือชะอมนั่นเองนะครับนี่ ชะอม ตรงรั้วนะครับรั้วรั้วบ้านนี่ก็จะเป็นชะอมเป็นป่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ชะอมทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงรั้วบ้านนี่แม่นเบิด แล้วก็มีมะนาวนะครับ มะนาว สังเกตดีๆนะครับ จะมีลูกมันเต็มหมดเลยนะครับ นี่ครับ หน้าแล้งก็บ่ต้องซื้อนะครับ มะนาว นี่นะครับ ลูกดกเต็มต้นนะครับ หลายครับนะครับ บ่ได้ซื้อเลยนะครับ ปีนี้มะนาว เพราะว่ารดน้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ มันก็จะออกดอกมาเป็นติดลูกให้นะครับ นี่ครับ ผมตอนไว้ ยี่สิบกิ่ง แต่ว่าให้เพื่อนไปแล้วนะครับ เหลืออยู่สองกิ่งครับ นี่นะครับ อันนี้คือมะนาว มะนาวมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับ อันนี้ต้นมะเขือครับ มะเขือนี่ลูกดกมากๆเลยนะครับ เก็บแล้วเก็บอีก เก็บแล้วเก็บอีก ช่วงนี้ผมพักมันนะครับ ตัดแต่งกิ่ง ส่วนอันนี้คือบ้านผมเอิ้นดอกขิกนะครับ หรือดอกขจรนั่นแหละครับ นี่เอาไปลวกกินนะครับ ลวกกินแซ่บแซ่บเลยครับนี่ หอมครับ เดี๋ยวนี้ พี่น้องอ่ะได้กินบ่นะครับ ได้กินหอมของดอกขจรบ่ครับ หอมดอกขจร นี่นะครับ นี่ นี่เห็นบ่ครับ ดอกดกดกครับ เต็มเลยนะครับ ผักติ้วก็มีครับ ผักติ้ว อันนี้เป็นผักแป้นครับ <coughs> กุ้ยช่ายครับ กุ้ยช่าย ผักแป้น แล้วก็มีข่านะครับ ข่าก็มีหลายอยู่นะครับ มีหลายเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาทางนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดก็อยู่ด้านในนะครับ ใบมะกรูดก็อยู่ด้านใน จากตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็จะเป็นพริกนะครับ มีพริกนะครับ พริกก็ดกนะครับ นี่ครับ พริกดกมากนะครับ แล้วก็มะแข้งนะครับ หรือมะเขือพวงนะครับ มะแข้ง มะเขือพวงก็มีให้กินคือกันครับ นี่เห็นป่ะครับ มะเขือพวงกำลัง นี่นะครับ ต้นมะเขือพวงกำลังออกดอก แล้วก็กะเพราครับ มื้อใดอยากกินผัดกะเพราครับ นี่ครับ กะเพราแม่นเบิดเลยครับ หรือจะมาเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ครับ กะเพรา นี่ครับ กะเพราบ่ต้องไปซื้อไสเลยนะครับ อยู่นี่มีกะเพราพร้อมนะครับ มะนาวนะครับ ต้นนี้ก็มีอีกครับ นี่ก็มะนาวครับ มะนาว มะนาวลูกโตๆ อ๋อว่าเรื่องมะนาวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอยู่ อยู่ ในกระถางครับ อันนี้ อันนี้ก็มะนาวครับ ไป ไปเบิ่งมะนาวอยู่ในกระถาง นี่กะเพราก็มีอีกครับ มะนาวในกระถางนี่นะครับ ผมเอาลงกระถาง ได้บ่กี่เดือนครับ ติดลูกแล้วนะครับ ลูกมันหลายครับ แต่ว่ามันสลัดเองนะครับ นี่ครับตัวลูกใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เหลือทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ เจ็ดลูก ลูกโตๆทั้งนั้น จากนั้นก็ สะระแหน่ครับ อันนี้ผักสะระแหน่ สะระแหน่นะครับ มีพอได้กินอยู่นะครับ จากสะระแหน่แล้วก็มาเบิ่งอันนี้ครับ ดอกดาวเรืองครับ ปลูกไว้ไหว้พระนะครับ ในวันหยุดวันพระวันอะไร เข้าไปทำบุญทำหยังเขาเก็บเอานะครับ นี่ครับ นี่ก็มะเขือ บนต้นนะกับมะม่วงครับ มะม่วงมันเขียวเสวย ส่วนทางนี้นะครับ ทางนี้ก็เป็น บวบเหลี่ยมนะครับ บวบเหลี่ยมผมก็มาปลูกใส่ กล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมก็มาตักดิน ตักดินใส่แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกนะครับ ใส่อาหารเข้าไป อาหารพืชนะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไป แล้วก็มาปลูก ซองหนึ่งครับ ผมซื้อมาซองละสิบบาท มีสิบสองเม็ดครับ ผมก็ มาปลูกลงหม่องเดียวเลยครับ แต่ว่าให้อาหารในเพียงพอ อันนี้เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งปลูก ประมาณ สิบห้าวันนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาฮอดพีแล้ว สูงท่วมหัวแล้วครับ นี่ สูงท่วมหัวแล้ว นี่นะครับ สิบห้าวันนะครับ อ้าว ผมพาไปเบิ่ง ส่วนทางนี้ครับ อันนี้หลังบ้านบัดนี้ แมงลักนะครับ ผักอีตูนะครับ นี่ ผักอีตู ว่าแม่นหน่อยๆเลยครับ ผมปลูกไว้นี่ อันนี้แหนแดงนะครับ แหนแดง เอาไว้ถ้าใส่ทงไฮ่ทงหน้านี่แหละนะครับ ส่วนมาฝั่งนี้ก็จะเป็น พริก ดาวเรือง แมงลักนะครับ บ้านนี้ อยู่ในป่านี่นะครับ อยู่ในป่านี่มีแต่ผักใบเลื่อยนะครับ ผักหอมใบเลื่อย นี่นะครับ มันจะปนๆอยู่สิ ผมไม่ได้ถอนหญ้านะครับ นี่นะครับ ใบเลื่อยนะครับ หอมใบเลื่อย ปลูกง่ายครับผักกันนี่ เพียงแต่ว่า ไอ้นี่ต้นแก่มันนะครับ มันจะมีหมากนะครับ นี่ไงครับ นี่ ถ้ามันแก่นะเอาพวกนี้นะครับ ไปโรย มันจะเกิดเลยนะครับ เต็มเลย อันนี้ผมเอามาหว่านในป่านี่เกิดเต็มไปหมดครับ เยอะแยะเลย ไม่ต้องซื้อนะครับ โรยไปเมื่อกี้นั่นนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วครับ นี่นะครับ ผักหอมใบเลื่อย แม่นเบิดเลยครับ อยู่ในป่านี่แม่นเบิดเลยนะครับ เยอะแยะ นี่ อยากกินบักพริกบ่ นี่ครับ พริก ปลูกไว้แบบธรรมชาติไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ไอสารพิษทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ สารพิษใดๆก็ไม่ต้องใส่ เฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกครับ มาหว่าน หว่านปุ๋ยคอกลงไปแล้วก็รดน้ำ มันก็จะได้กิน กล้วยก็มีนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นกล้วยครับ กล้วย นี่ไง กล้วย กล้วยพระเทพนะครับ เครือนี้ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ตัดละ อันนี้เพิ่งเป็นไหมครับ นี่ เพิ่งออกใหม่ อันนี้ออกใหม่นะครับ ลูกเยอะแยะ แต่ว่าผมบ่ บ่ได้ตอนนอมันไว้นะครับ บ่ได้เฮ็ดตามวิธีที่ชาวสวนเพิ่นแนะนำมา เพราะว่าผมคิดว่ามีจั่งใดก็กินจั่งซั้นครับ นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นแหนแดง ปลูกไว้ใช้งานในอนาคตครับ นี่กล้วย กล้วยไส้ใบครับ กล้วยตานีครับ ไอ้กล้วยกินหน่วย กินลูกนะครับ มะเขือคืนก็มีเด้ครับนี่ มะเขือคืน มะเขือคืนนี่แม่นเบิดเลยครับ นั่นในสวนเห็นบ่ครับ ในสวนนี่ครับ เหลืองๆ เดี๋ยวผมมาพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ดกดก นี่ครับ อันนี้ดกคักนะครับ จากนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านข้างของบ้านครับ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีต้นดอกไม้ดอกดาวเรืองนะครับนี่แม่นเบิดเลยครับ ทองอุไรก็มีครับ นี่ครับกำลังออกดอกสวยงามเลยครับ ดอกมะลิก็มีนะครับ อันนี้เป็นดอกพุดครับ ดอกพุดใหญ่ทางนี้ก็เป็นบักบักพริกนะครับ พริกกำลังติดลูกกำลังออกหน่วยให้ได้กินนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้ หลายอย่างนะครับ ไม้ประดับก็มีครับ เพื่อความจะโล่งใจนะครับ กุหลาบนะครับ กุหลาบผมไปซื้อมาต้นละแปดสิบบาทนะครับ มาปลูกใส่กระถางไว้ เป็นดอกดีครับนะครับ นี่ครับ ว่านหางจระเข้ก็มี ครับ ช้อนเงินช้อนทอง ก็มีนะครับเอามาปัก ปักแล้วมันก็เกิด นะครับ นี่แหละครับบริเวณบ้านผมก็จะประมาณนี้ครับ อยากกินหยังกับปลูกนะครับ โปยเซียนก็มีนะครับ บ่แม่นบ่แม่นมีตั้งแต่ผักอย่างเดียวนะครับ ยี่หร่าก็มีครับนี่นี่นี่ นี่คือยี่หร่านะครับ อ่าปลูกไว้ เวลาขัวกลิ้งครับมันต้องได้ใส่ นี่ครับ ผู้ก็มีครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ